ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร แอดมินขอขอบพระคุณครับ
หนักมากหินถล่มทับบ้าน หนักสุดๆวันนี้ เตือนพื้นที่สีแดงฝนตกหนัก สี่สิบหก จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องพยากรณ์อากาศและพายุวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก จากประกาศล่าสุดนะครับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดง ในบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และขอนแก่น ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร มหาสารคาม นครพนม สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย กาฬสินธุ์ และอุดรธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก และในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาแล้วนะครับจนเกิดหินถล่มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนสองหลังนะครับทำให้ได้รับความเสียหายในขณะนี้ โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามนาฬิกาที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุก้อนหินขนาดใหญ่ประมาณสองเมตรได้สไลด์ลงจากภูเขาทับบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะสีชังส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสองหลังแต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เบื้องต้นปภ.ชลบุรีฝ่ายปกครองและหน่วยงานในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือมอบถุงยังชีพและปิดกั้นบริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับวินาทีเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำซัดตกถนนลอยไปติดป่ายางไม้ของชาวบ้านนะครับพร้อมกับรถพ่วงข้างหลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักจนเกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วมพื้นที่ในบริเวณถนนหลายสายได้ปิดทำการจราจรและหนักที่สุดในหมู่บ้านท่าเรือแกลงชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ยังคงติดอยู่นับสิบรายรอการช่วยเหลือท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่หยุดเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก ที เอ็น เอ็น Earth ส่วนในด้านของวันนี้นะครับ นอกจากในด้านของการรายงานข่าว พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และประกาศแจ้งเตือนแผนที่แล้ว กรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ผลกระทบจนถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้า กันยายนในวันนี้ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ อีสาน มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ เก้า กันยายนภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า กันยายน เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และนครราชสีมา ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง ตราด และจันทบุรี สำหรับคลื่นลมทะเลมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปอีกหนึ่งวันนะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ พยากรณ์อากาศในวันนี้ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านพื้นที่ภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำริมพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ อีสาน มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ และฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เรือเล็กงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ พื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามและนครราชสีมา ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะครับ เน้นบริเวณระนองและพังงาตั้งแต่พังงาขึ้นมาทะเลคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรและตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนนะครับในด้านของการแจ้งเตือนพยากรณ์อากาศในอีกสิบวันล่วงหน้าโดยในช่วงนี้นะครับยังคงมีฝนเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ และจะมีฝนตกหนักตกแรงจะเน้นในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนส่วน สิบเอ็ด จนถึง สิบแปด กันยายนจะมีฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับมีฝนตกชุกอย่างหนาแน่น ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล จากปัจจัยที่ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกซึ่งจะสวิงขึ้นลงได้นะครับในช่วงนี้แต่จะปนเปลี่ยนวนเวียนอยู่แถวประเทศไทยนะครับ และจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยซึ่งจะมีกำลังค่อนข้างแรงในช่วงนี้ทำให้มีการไหลเวียนของกระแสลมเข้าหากันหรือไซโคลนิกปกคลุมพื้นที่ภาคกลางดังนั้นนะครับฝนจะตกชุกในทุกภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้นะครับขอให้เตรียมตัวรับฝนนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ